แอมเอายาไปใส่รถ หอมแก้มยาไป
บ่หอมเนาะ
มันไปหอมแม่ตีนั่นน่ะ
มันสิแปด
<laughs>
จับยาเร็ว
ไปพายาขึ้นรถเด้อ
เดี๋ยวได้ยาหญิงท่านใด
เอาแอมเอายาขึ้นรถได้บ่เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ แม่ซี่ก็บ่มาจับหญิงขึ้นไปบัด
เอาแข็งแรงอยู่ดอกย่างได้แล้ว
ไปละ เส
โอปอออกไป
มา โอ้ย
แล้วย่างได้แล้ว <laughs> ส่งขี้วะ อยากให้หลานจับเนาะ
อืม
ลูกจับซุมือแล้วให้หลานจับเบิ่งได้แม่เป็นยังไงแอมจับย่า แอมพาย่าไปขึ้นรถ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกบวบ
เอาค่อยๆเด้อ
ก็เลยสิขึ้นบวบเลย
เอาหนึ่งหนึ่ง
ดึงงานไว้ละ
แอมดึงยาแห้งๆหนึ่งสองสาม
อืมเก่ง
แอมเก่งแล้วแอมก็ไปฟ้องเก่งเอายาขึ้นรถ
อืม
เอาเมียมาออกเร็ว
แล้วพอก็มา
เอายาขึ้นรถ
จับตั้งไหนเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราสิขึ้น
เดี๋ยวป้าหลอดสิไปนั่งอินดอกกันหอดบ่ ใส่หลานหลานละ
อืม กับมานั่ง
มัน
เอา
น้ำยา
มีหม่องนั่งบ่ทาง
แมม
บ่ถ้ามานั่ง
คน
ไปนั่งข้างหุ่นนะ
น้ำยาถ้ามานั่งตักยา
มานั่งน้ำยา มันบ่มีหม่องที่ทางนั้นของ
แอมไปนั่งน้ำยาเด้อ
เต็ม
ไปส่งบ้าน มาหาคุณยาย มันเอ้าเอาเข่าติ
อืม
ยายไปกันเด้อ
เออไป
นี่คุณยาย90 ปีแล้ว
โอ้ย
อืม
บายบายเร็วบายบาย
ใกล้สิจอดเลย
เดี๋ยวสิ พาแม่มาหาไม่ดอก
ใกล้สิจอด ไม่ใหญ่เมื่อไหร่
<laughs> ให้หลานเลว
อัน ก็พ้องใจไปเบิ่ง มัน ที่เด้อเพราะว่าต้องมึงไปกับนี้เลย
เอาขาขึ้น
เออ
เอาขาขึ้นเนี่ย
ท้อง
เออ อัน คือเห็นแต่มันน้อยๆเนาะ ไม่ว่ามันกินข้าวกับขนมปังนะ
เอา